สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง สูตรหวย Kbor Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะนำสูตรนะครับ วิ่งร้อยสิบบนนะครับ ตัวเดียวนะครับสองสูตรนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็เดินต่อนะครับจาก งวดที่แล้วนะครับ สถิติสูตรนี้นะครับก็เข้าเป็นนะครับ งวดที่สิบนะครับ ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับ ออก แปดหนึ่งหนึ่งนะครับ ผลรางวัลนะครับที่เราได้ คำนวณไว้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งนะครับสูตรที่สองนะครับ เด่นแปดนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ก็เข้าที่หลักสิบนะครับ สูตรที่สองนะครับ เข้าที่หลักร้อยนะครับ ผมก็จะไล่สถิตินะครับ สามงวดล่าสุดนะครับ ให้เพื่อนได้ รับชมกันนะครับ ผลรางวัลนะครับออกสองห้าแปดนะครับ สูตรที่สองขออภัยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเข้าที่สองหลักร้อยนะครับ สูตรที่สองนะครับเข้าที่หลัก สิบนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลออกสองแปดหกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเข้าที่หลักสิบนะครับ สูตรที่สองนะครับเข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลออกสามเก้าหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเข้าที่หลักสิบนะครับ สูตรที่สองนะครับเข้าที่หลัก ร้อยนะครับ งวดถัดมานะครับเป็นงวดล่าสุดนะครับ เป็นงวดของวันที่สิบหกนะครับเดือนสิงหาคมสองห้าหกสามนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเข้าที่หลัก สิบนะครับสูตรที่สองนะครับเข้าที่หลัก ร้อยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆนะครับจะเห็นว่า สามงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรแรกกับสูตรที่สองนะครับ ก็เข้านะครับ ทั้งหลักร้อยและหลักสิบนะครับ ต่อมานะครับผมก็ จะทวนสูตรนะครับที่ใช้คำนวณนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักพันนะครับสองครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ บวกหลักร้อยท้ายที่หนึ่ง บวกหลักร้อยท้ายที่สองนะครับบวกสิบ ท้ายที่สองนะครับบวกหลักหน่วยท้ายที่สองนะครับบวกเจ็ดเป็นค่าคงที่ จากสูตรนะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ ห้าบวกเก้านะครับบวกเก้าบวกเก้า บวกห้าบวกแปดบวกศูนย์นะครับ บวกเก้าบวกเจ็ดเป็นค่าคงที่นะครับ ผลรวมนะครับเท่ากับหกสิบเอ็ดนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยนะครับคือเลข หนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียวเลยนะครับ ผลรางวัลนะครับออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่หลัก สิบนะครับ ต่อมานะครับเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับ สูตรที่ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักพันนะครับ บวก หลักสิบล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักสิบหน้าที่หนึ่งสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยท้ายที่หนึ่ง บวกหลักสิบท้ายที่สองนะครับบวกหลักหน่วยท้ายที่สองนะครับ บวกสามเป็นค่าคงที่นะครับ ผลคำนวณนะครับ เท่ากับสี่สิบแปดนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลขแปดนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียวเลยนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่แปดนะครับหลักร้อยนะครับ เราก็มาดูงวดล่าสุดกันนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ผมจะทวนสูตรที่ใช้คำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักพันนะครับสองครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับ บวกหลักร้อยท้ายที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายที่สองบวกหลักสิบท้ายที่สอง บวกหลักหน่วยท้ายที่สองบวกเจ็ดเป็นค่าคงที่นะครับ จากสูตรนะครับ ก็ได้ดังนี้นะครับ เก้าบวกห้าบวกห้าบวกแปด บวกสามบวกเจ็ดบวกสามบวกสามนะครับ บวกเจ็ดเป็นค่าคงที่นะครับ ผลรวมนะครับเท่ากับห้าสิบนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียวเลยนะครับ ผมก็จะนำมาเขียนไว้ตรงนี้นะครับในตารางนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับผลคำนวณนะครับ เด่นศูนย์นะครับ ต่อมานะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับ สูตรที่ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักพันนะครับ บวกหลักสิบล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกหลักสิบหน้าที่หนึ่งสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยท้ายที่หนึ่ง บวกหลักสิบท้ายที่สองนะครับบวกหลักหน่วยท้ายที่สองนะครับ บวกสามเป็นค่าคงที่นะครับ จากสูตรนะครับ จะได้ดังนี้นะครับเก้าบวกห้านะครับบวกแปดบวกแปดนะครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามนะครับ บวกสามบวกสามบวกสามเป็นค่าคงที่นะครับ ผลรวมนะครับเท่ากับสี่สิบสี่นะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลขสี่นะครับเป็นตัวเด่นตัวเดียวเลยนะครับ สูตรที่สองนะครับก็จะเด่นสี่นะครับ จากสูตรที่เราคำนวณนะครับ สูตรที่หนึ่งเด่นศูนย์นะครับสูตรที่สองเด่นสี่นะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งนะครับกันยายนสองห้าหกสามนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับกับสูตร ใหม่ๆอีกหลายๆสูตรนะครับที่เราจะ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ เราก็มารอดูกันนะครับว่า สูตรที่เราคำนวณนะครับกับผลรางวัลนะครับว่า จะออกมาตรงกับที่เราคำนวณไว้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ